ที่มันจะไปด่าคุณแหม่มผมไม่สนใจหรอกคือมันด่าผมด่าคุณแหม่มด่าใครที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ย ผมไม่ใส่ใจมันหรอก คราวนี้ผมประกาศไปแล้วว่าผมจะปกป้อง ลุงพลป้าแตนทนาย ผมไม่ถึงกับปกป้องผมไม่เก่งขนาดนั้นหรอกแต่ผมจะเป็นปากเป็นเสียงให้ เพราะว่าโดยวิชาชีพท่านอ่ะท่านจะมา พูดท่านไม่ได้เพราะว่าทนายบอกว่าอย่าเรียกท่านให้เกียรติท่านเกิน <laughs> บอกเหมือนเพื่อนกันเหมือนเพื่อนกัน โดยวิชาชีพของทนายสมเกียรติเนี่ย เขามิอาจมาพูดอะไรแบบผมได้ไง ผมก็ขอเป็นปากเป็นเสียงแทนมันจะด่าว่าผมยังไงผมไม่สนใจหรอก อีช้างน้ำมันจะด่าเฮ้ยก็เรื่องของมันมันด่าผมผมก็ไม่เคยสนใจ เดี๋ยวผมมีคลิปคลิปหนึ่งนะเพื่อนๆไปตามดูในช่องธนันขุนพลด่านหน้า เดี๋ยวผมทำคลิป เดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายแล้วเดี๋ยวผมไปวางไว้เพื่อนก็เมื่อวานผมวางคลิปไว้ในชุมชนน่ะเพื่อนๆเข้าไปดูด้วยนะผมจะเอาชั่วโมง ฝากติดตามช่องธนันขุนพลด่านหน้าเป็นช่องสำรอง เพราะว่าตอนนี้ข่าวกระแสมาเลยว่ามันจะเล่นงานช่องผมเพราะผมเป็นหนึ่งในสามที่มันจะเล่นก็คือปู่ มาดามลาเต้แล้วก็ผมแล้วก็ทนายแต่ทนายท่านไม่โดนหรอกเพราะทนายท่านมีโปรแกรมเมอร์เวลาท่านขึ้นไลฟ์จะมีโปรแกรมเมอร์คอยดูอยู่ข้างหลัง อย่างผมมันไม่มี ตอนเช้ามันยังไม่ตื่นหรอกโปรแกรมเมอร์ <coughs> ฝากเพื่อนด้วยละกันเผื่อว่าช่องโดนยิงไปล่วงไปเนี่ยมันใช้เวลากู้เกือบเดือน มันจะได้มีช่องสำรองขึ้นมาคุยกับเพื่อนๆชื่อช่องธนันชีวะไม่ใช่ธนันขุนพลด่านหน้า ผมวางลิงก์ไว้ ในชุมชนแล้วก็วางลิงก์ไว้ ในเพจแล้วก็วางลิงก์ไว้ใน เฟซ แฟนพันธุ์แท้ลุงพลป้าแตนผมเอาลิงก์ไปวางไว้ก็เข้าไปดู ก็ฝากด้วยแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปเดี๋ยวคลิปสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำต่อจากอันไอ้ไลฟ์นี้แล้วผมจะไปวางไว้ให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวผมบอกชื่อตอนหลังรับรองเพื่อนๆต้องรีบไปดูอ่ะ ถ้าได้ยินชื่อคลิปเนี่ยเพื่อนไม่ดูไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนบอกเอ้ยไม่ได้กูต้องดูถ้าผมเอามาออกไลฟ์สดนี่ต้อง ยอดดูสดนี่ต้องมี 5,000 คนขึ้นแต่ผมจะทำเป็นคลิปลงไปเพื่อจะให้มันผ่านทะลุ 4,000 ชั่วโมง